สวัสดีค่ะ NPU UPDATE สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของมหาวิทยาลัยนครพนม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนมบวงสรวงการสร้างเรือไฟโชว์ประจำปี 2568 เพื่อสืบสานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม
คณะผู้บริหารบุคลากรและทีมศิลปินเรือไฟร่วมประกอบพิธีบวงสรวงการสร้างเรือไฟโชว์มหาวิทยาลัยนครพนมประจำปี 2568 สำหรับปีนี้มหาวิทยาลัยนครพนมได้จัดสร้างเรือไฟโชว์ขนาดความยาว 50 เมตร สูง 15 เมตร เพื่อร่วมแสดงแสงสีอลังการในงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 ณ บริเวณริมฝั่งโขง เขตเทศบาลเมืองนครพนม โดยเรือไฟโชว์ของมหาวิทยาลัยนครพนม จะเข้าร่วมไหลในวันที่ 27 และวันที่ 29 กันยายน 2568 และวันที่ 2 วันที่ 4 และวันที่ 6 ตุลาคม 2568
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนมรับมอบกระป๋องเครื่องดื่ม ร่วมสร้างสรรค์เรือไฟโชว์ประจำปี 2568
มหาวิทยาลัยนครพนมรับมอบกระป๋องเครื่องดื่มจำนวน 4,000 ใบ จากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และจำนวน 5,500 ใบจากวิทยาลัยนาวา เพื่อนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประดิษฐ์ตะเกียงบรรจุน้ำมันสำหรับการประดับเรือไฟโชว์ของมหาวิทยาลัยนครพนม ในงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม ประจำปี 2568 โอกาสนี้ขอเชิญชวนบุคลากรนักเรียนนักศึกษา รวมถึงศิษย์เก่าและประชาชนทั่วไป ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมอันทรงคุณค่านี้ ด้วยการร่วมบริจาคกระป๋องเครื่องดื่มขนาด 180 มิลลิลิตร โดยเปิดรับบริจาคถึงวันที่ 12 กันยายน 2568
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนมร่วมหารือกิจกรรม Kick Off โครงการ Solar Roof กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
การหารือกิจกรรม Kick Off โครงการ Solar Roof ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีเป้าหมายเพื่อกำหนดแนวทางความร่วมมือในการดำเนินโครงการ Solar Roof สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิล และส่งเสริมบทบาทมหาวิทยาลัยนครพนม ในด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม
และข่าวต่อมา คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จัดโครงการ Open House Open Hearts Fast NPU 2025
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์เปิดบ้านต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนกว่า 100 แห่ง รวมผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,050 คน กิจกรรมภายในงานน้องๆนักเรียน ได้รับความรู้และความสนุกสนานกันไปแบบจัดเต็มกับงาน อาทิเช่น การประกวดทักษะและความสามารถทางวิชาการ เรียนรู้และทำกิจกรรมตามบูธสาขาวิชาต่างๆ ซึ่งจะเป็นข้อมูลให้นักเรียนได้ค้นหาความถนัดของตนเองสำหรับการตัดสินใจศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต่อไป
และนี่คือสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของมหาวิทยาลัยนครพนม NPU UPDATE สวัสดีค่ะ